เอาละครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงิน
เป็นสะเก็ดเงินค่ะ
เป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่
มัน คือ มันเป็นเหมือน มันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆๆแต่ว่าเป็นผื่นอะแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร
เป็นผื่น ครับ
แล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอ
เป็นเป็นส่วนไหนบอกได้ไหมฮะ
หมอก็ เป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบทายาก็ไม่หาย
เป็นที่ขา ครับ
ก็ไปหาหมอ ที่ โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะ
ครับ
คือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณ คือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทำใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมัน ไม่มียารักษาอะค่ะ
อืม
คือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี้ยแล้วหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มี
ท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไร
คือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ความเครียดที่ที่ที่มันเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอล์จะจะจะมีส่วนแม่
กรรมพันธุ์ ความเครียด แอลกอฮอล์ด้วยแอลกอฮอล์ที่ดื่ม
ค่ะ ใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อฮะอ่าฮะ
แล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่า มันเขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมัน
อ๋อแสดงว่ามันลามด้วย
เราไม่ถึง ใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมา
อ่าฮะ
แต่ว่าบางทีมันก็หายไป
ครับ
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นที่ตัว
ครับ
เป็นที่ตัวเป็นตุ่มตุ่มตุ่มแต่บางทีมันก็เริ่มจากเล็กๆก่อน
อืม
คือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคน
อืม แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหน
ซึ่ง ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้
หน้าบางคนเขาก็ขึ้นแต่กับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นไงคะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมไงคะ
ครับ แต่ขึ้นที่แค่ขาก็กังวลแล้ว
ขา โอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะพอผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอมาตลอดมันก็เป็นเป็นหายหาย
ครับ
จนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้ว คือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ
โอ้
คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลย
เป็นตุ่ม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 เหมือนเหมือน
ข้าง ใช่ค่ะ เหมือนอีสุกอีใสอะค่ะ
เหมือนอีสุกอีใส
แดงๆแล้ว
เอออ่าฮะ
เราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะ มันจะขึ้นข้างหลังแล้ว
ครับ
มันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราไปเกามัน
เหมือนลมพิษไหมฮะ
มันก็คล้ายๆนะคะ
คล้ายๆลมคันไหมฮะ
มัน คันค่ะ
โรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์ หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์
คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินน่ะนะคะ คือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นไม่มีไม่ติดต่อค่ะ
ติดกันไหมครับ ไม่ติดต่อนะฮะ
ไม่ติดต่อ ทีนี้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ นะคะ
ได้มรดกมาเท่าไหร่นะฮะ
แต่ ได้รับมรดกมาเท่าไหร่
มันไม่มีใครเป็นเลยอะค่ะแต่แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้น
ค่ะ อาจจะ บรรพบุรุษสูงสูงไปอีกหลายหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นนะคะ
อาจจะ ข้ามไปทางคุณปู่คุณย่า เออ ท่านเจ้าคุณนะฮะ
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าน่าจะมาจากท่านเจ้าคุณ
แล้วคุณปู่อะไร
ค่ะแต่ว่า
เจ้าคุณปู่
ประมาณนั้น
ค่ะ
ฮะ
คือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์
ก็ไม่ต้องตกใจแล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะฮะ
อ่า
อาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะ
ไม่คือ
ค่ะแต่เราควบคุมได้ไงคะ
เออ อ๋อ
เราควบคุมอาการทุกอย่างได้ น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่อใช่ไหมฮะอ่าเครียดมันก็เห่อใช่ไหมฮะ
ครับ นอนน้อย
อากาศเย็นมันก็เห่อ นอนน้อยมันก็เห่อกินของหมักดองมันก็เห่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมด
สะเก็ดเงินเป็นเรื่องที่ ผม มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้ บางคนใช้แล้วดีขึ้น
ครับ
ในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลา
อืม
สองถึงสาม สัปดาห์
ครับ
บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียว
อืม
อย่างที่ผมบอกมันมี factor ที่มันทำให้มันมีแปรเปลี่ยนไปหลาย factor ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงิน
ครับ
หรือสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึง ทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงินนะจริงๆแล้ว อย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสะเก็ดมันเป็นโรคของ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัว แล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจ เมื่อ เร็วๆนี้เอง
ครับ
กรณีของ ยาสมุนไพรที่กิน
ครับ
ที่มันเห่อขึ้นมามากขึ้น ผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุ้น ที เอส สิบเจ็ด
อ๋อ
แล้วก็มันไม่มีตัวมากด ครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผล
อ่ะ
แต่ก็อย่างว่านะครับ จะไม่จะไม่หายนะฮะ
ครับ
ก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามที่จะดูแลตัวเอง แล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นำไพพูดนะ
ครับ
คือ
ควบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะ
คือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกเนี่ยแหละค่ะเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทำไงมันถึงจะหาย
อ่า
ก็เลยแบบ ก็ทำใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วเราก็
ก็อยู่กับมัน
ก็ก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาอะจะเป็นเพื่อนเราอะไปจนตาย
เออ
นี่ก็เลยบอกว่า หนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะ คือ
แหมเพื่อนชั่วๆยังคบตั้งหลายคนเลย โลกก็คบไว้สักโลกหนึ่ง
ไม่ก็หนูก็อืม
อย่าไปคิดมากนะ
หนูไม่อยากมีเพื่อนแบบเนี้ยอ่ะอืมก็ต้องทำใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษา
เออ
ก็เราก็เลยเออหลังจากนั้นก็ไปออกกำลังกายแต่ช่วงที่ออกกำลังกายไปฟิตเนสไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกำเริบอะไรขึ้นมานะคะแล้วก็แบบ
ครับ อืมอืมอืม
ไปวัดไปไปทำบุญ
เออทำสบายใจเถอะ
สบายใจคือแบบ
เอออย่าไปคิดมาก
มันทำให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะ
ครับครับโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะฮะ
นั่งสมาธิ มันก็เลยแบบว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นมาอีก
ดีครับ
มันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่าง
อ่าปลงปลงให้ได้นะฮะ
ก็ปลงแล้วเนี่ย
บวชชีเลยฮะ
มัน
คือคงไม่ใช่ปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุข
ครับครับ
คือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ย
ครับ
เราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มัน
ไม่กำเริบ
อยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขา
อืม ครับ
เห่อขึ้นมานะฮะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะฮะ
อืม ครับ
มันแต่ว่ามันดำอะค่ะ
แต่ตอนเย็นๆนะนะคะ เออไม่ดำสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นเอาเราไม่เอาแดดตอนกลางวัน
จะเอาดำหรือจะเอาเหอะ เธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งละ
หรือหรือจะว่าเหอแบบดำๆ
เพื่อนก็พูดแบบนี้
เออ เอานะนะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะฮะอย่างที่อาจารย์ทั้งสามท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะ นะฮะก็ดื่มเหล้าได้นะ
แบ่งปันโลกอะคะหรือ
แบ่งแบ่งอะไรนะฮะ
แบ่งปันโลกหรือ
แบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอยู่นะฮะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างอย่างสมดุลนะฮะเอาละครับขอเชิญปรบมือให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ